ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ จะมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ ในบางท่านนะคะที่บูชานะคะ พ่อแก่นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนะคะ ท่านปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจนะคะ หรือเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่านะคะตอนนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ คุณอาจจะเคยรู้สึกหมดหวังหรือว่ารู้สึกว้าเหว่นะคะ ว่างเปล่านะคะ ในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณโดนควบคุมนะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกหมดหวังสิ้นหวังนะคะ หมดกำลังใจหรือว่าท้อแท้นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่านะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ เพราะว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรคนะคะกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะศัตรูพ่ายแพ้นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ในความสามารถของคุณเองนะคะ หรือว่าในโอกาสต่างๆ หรือในบุญบารมีต่างๆ หรือว่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนะคะ ท่านจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ